ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลาม
เช็คเข้าไป เปิดสวิตช์หรือยังเนี่ยฮะ
สวัสดีครับแปะ
อ้าวสวัสดี
แต่งตัวหล่อแบบเนี้ยแสดงว่าจะไปเที่ยวใช่ไหมจ้าพี่ศิลป์
วันนี้พี่จะไปตลาดน้ำอัมพวา
จริงเหรอจิ๊ดไปด้วยได้ไหม
จริงเลย
ไป
อ่ะ
ได้
ทำไม
ก็ไปซื้อของไงป๊า
จะซื้ออะไรก็ฝากสิ่งนี้ไปซื้อไม่ต้องไปฝากเอา
ป๊าไม่เข้าใจอัวเลย
เฮ้ยนี่อาสิง
อาแปะจะฝากซื้ออะไรไหมเนี่ย
รู้รู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเทวาลาไหมเออ
รู้สิครับโอ้ร้านนั้นลูกชิ้นเขาโอ้โหเด้งดึงดึงสุดยอดอร่อยมากเลย กรอบนอกนุ่มใน
เอ้ย
ดังมากร้านนั้น
เฮ้ยฝากซื้อเลยนะเอาเอามาหลายๆถุงเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกก็เอานะเล็กแห้ง
ได้ครับ
บะหมี่ยำต้มยำมาอะไรเย็นตาโฟอะไรเนี่ยนะหรือซื้อมากล่องเลยหรือของเขาเนี่ยนะแช่ตู้เย็นเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวก็มามาต้มร้อนกินเนี่ยกินได้ตลอดเลยนะเส้นข้าวเหนียวนุ่มดี
ได้ได้ อืม ไม่มี เดี๋ยวนี่นี่ไม่มีปัญหา
เออ ออกตังไปก่อนนะ
ให้ผมออกไปก่อน
ซื้อหมดเลย ที่สำคัญ ว่านับถืออากงนะว่าไม่กินเนื้อ
เออ ครับผมอืม
อะไรอร่อยอร่อยซื้อมาทั้งหมดเลยนะ
ไม่เอาเนื้อนะ
อ่าครับว่าไม่กินเนื้อ
ครับได้ได้เลยผมจัดการให้
โอเค
นะครับ
ผักครบเส้นครบ ผักครบเส้นครบน้ำครบ
อะไรล่ะแปะ
ทำไมไม่มีเนื้อสักชิ้นวะ
เอาแปะเป็นคนสั่งไม่ใช่เหรอครับ ว่าไม่ต้องใส่เนื้อไม่ไม่ไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่ว่านับถืออากงไม่กินเนื้อ
นั่นดิ
ว่าไม่กินเนื้อวัวแต่เนื้อหมูวัวกิน
ก็นั่นแหละผมถึงไม่ให้เขาใส่เนื้อ
เอ้าวัวกินเนื้อหมูไม่กินเนื้อวัวเนื้อหมูวัวกินไล่
แล้วเนื้อหมูเนี่ยมันไม่เป็นเนื้อเหรอครับ
เป็น
ก็นั่นไง ผมเพราะว่าเนื้อหมูเป็นเนื้อ ผมจึงไม่ให้เขาใส่มาให้อาแปะ อาแปะไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่
นั่นไง ผมผิดตรงไหนทีนี้
หรือไม่ผิดหรอกว่าผิดเองว่าผิดเองผิดที่ให้หรือไปซื้อไง
ไม่ได้ผิดตรงนั้นแหละผิดที่อาแปะไม่ละเอียดสั่งไม่ละเอียด
ทีเนี้ยกินให้หมดเลยแล้วกันนะ
กินหมดอยู่แล้ว
เนี่ยเส้นกับผักกับป๊าเสียดาย
กินให้หมดเลย ชามตะเกียบช้อนก็จะกินด้วย
อย่าให้เหลือนะป๊า
ไม่ให้เหลือ